ชยานาคตาโพธาเจตวามารังสวานัญจโตสาจาสภัสังเยปิเวงสุนาราสภาานังการาทโยโพทานาทเวสตินายกาสาเปปเตนติตามายาตมาเกเตโุเนสราสิเสปเตนติตวามายาตตโตตามโมเทวิ สังโทปเทนติตโตไมหังกุเรสาะคุนะตักรัตเยเมอนุรุตตสาเรโตตจตาเิเนโกนันโยเตติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามเกตาเนสวันเไมหังาโสตานัน ตัจะมหานามอุปาโสมามาโสตะเกเกสารเตมเตมติภากาสเมศสุริโยวะปะทานกโรนิเนเนดอนเซริสามปานโอนซอพิโตโมติพงตวโกมารกาสะปเทรอมาเหสิเจนตวานะกอดไปอังวัฒนเนนิจังปเตทาสิกุนาคารรอปนดอนอังบริมาโรจะอุปา nanta sewa de tera baca tme chata narate ma se sa se ti mahadeva wicita สิตวันตย์เสีนโดยรสชาติฉันตาเสระเตเสนะอันขมังเกสุสันติตารัตนามปุระโตนาสิตาคิเนเมตตโสตะกัางอาชาคลางป่าตะโตอาสิวาเมตอังคุลิมานการนานมอาระพเรตานชะอาตานาติยาโสตะกัางอากาเสชะธนังอาสิเสสาปาการสานติตาชินานนา